วิธีปลูกมะพร้าวน้ำหอมให้ลูกดกและได้ผลผลิตดีทำอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับ วันนี้ลุงคมจะมาบอกเคล็ดลับนะครับวิธีการปลูกมะพร้าวน้ำหอมตั้งแต่การเตรียมดินจนถึงการเก็บเกี่ยวผลผลิตเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับของการปลูกของการเตรียมดิน 1. ยกร่องคันดินถางหญ้าให้เตียน ถ้าเป็นที่ลุ่มน้ำท่วมขัง ให้ขุดร่องยกคันดินขึ้นสูงเป็นแนวยาว มีร่องน้ำอยู่ข้างๆสำหรับกักเก็บน้ำ ถ้าเป็นที่ดอนให้ขุดต้นไม้ถางหญ้าให้เตียน โดยความกว้างของคันดิน หรือแนวปลูกต้นมะพร้าวนั้นควรกว้างอย่างน้อย 5-8 เมตร ถ้าขุดยกร่องเป็นร่องน้ำควรมีความกว้าง 1.5 ถึง 2 เมตร ร่องลึก 10 เมตร 2. การขุดหลุมปลูกและการปรับสภาพดิน ขุดหลุมปลูกนะครับต้องมีความกว้างความยาวความลึกประมาณ 1 เมตร โดยแยกดินบนกับดินล่างไว้คนละกอง ตากดินทิ้งไว้ประมาณ 7 วัน จากนั้นนำเปลือกมะพร้าววางไว้ก้นหลุม นำดินล่างผสมปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่ตามลงไปจนเกือบเต็ม ทิ้งไว้จนกว่าจะถึงช่วงหน้าฝนครับ 3. เพาะหน่อมะพร้าวน้ำหอม นำผลมะพร้าวน้ำหอมจากต้นพันธุ์ที่มีคุณภาพ มาเพาะหน่อมะพร้าวน้ำหอม โดยปาดเปลือกทางด้านหัวออก ให้มีขนาดเท่ากับผลส้ม จากนั้นฝังลงไปในดินหรือทรายที่เตรียมไว้ หันด้านที่ปาดขึ้นข้างบน เรียงเป็นแนวเดียวกัน เสร็จแล้วหมั่นรดน้ำให้ชุ่มสม่ำเสมอเป็นเวลา 2-3 สัปดาห์ หน่อก็จะเริ่มงอกแล้วครับ เมื่อหน่องอกแล้วรอจนครบ 10 สัปดาห์ เมื่อหน่อมะพร้าวอ่อนยาว 1-3 นิ้ว ให้ย้ายลงแปลงเพาะชำ หรือเว้นระยะห่างกันมากขึ้นอย่างน้อย 45-50 เซนติเมตร เพื่อให้รากมะพร้าวหากินได้สะดวก พอหน่อมะพร้าวอ้วนและแข็งแรงดี มีใบ 4-6 ใบแล้วก็ให้ย้ายลงหลุมปลูกในขั้นตอนถัดไป หากหน่อมะพร้าวไม่ขึ้นภายใน 3 สัปดาห์ให้คัดทิ้งเลยนะครับ 4. ย้ายหน่อมะพร้าวน้ำหอมลงหลุมปลูก เราต้องคัดหน่อมะพร้าวที่อ้วนแข็งแรงลงหลุมปลูก หากมีรากที่ชักนำให้ตัดออก แล้วเอาปูนขาวหรือยากันเชื้อราทาเอาไว้ เวลาวางหน่อมะพร้าวลงในหลุมให้วางในแนวตั้งตรง แล้วเอาดินที่กองที่แยกไว้กลบให้มิด แต่ห้ามให้ดินทับโคนหน่อ เพราะจะทำให้หน่อมะพร้าวถูกรัดและโตช้า เสร็จแล้วหาไม้หลักมาผูกยึดต้นเอาไว้ป้องกันการโอนเอียงหรือการโค่นล้ม 5. ผูกสแลนกันแดดเพื่อพรางแสง เนื่องจากหน่อมะพร้าวน้ำหอมยังไม่แข็งแรงดี หลังจากที่ย้ายลงหลุมปลูกควรผูกสแลนกันแดดเพื่อพรางแสง ไม่ให้ต้นมะพร้าวน้ำหอมได้รับแสงแดดมากจนเกินไป เมื่อหน่อมะพร้าวโตขึ้นแข็งแรงดีแล้ว จึงค่อยเอาสแลนออก 6. ให้น้ำสัปดาห์ละ1ครั้ง ถ้าปลูกแบบยกร่องควรให้น้ำสัปดาห์ละ1ครั้ง เพราะรากมะพร้าวสามารถแผ่ลงริมร่องสวนได้เอง ทำให้เราไม่จำเป็นต้องรดน้ำทุกวัน ส่วนคนที่ปลูกในที่ดอน ถ้าปลูกในฤดูฝนแล้วฝนขาดช่วงหรือฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล ต้องหมั่นรดน้ำทุกวัน เพื่อไม่ให้ต้นมะพร้าวน้ำหอมขาดน้ำและได้รับน้ำที่เพียงพอสำหรับการเจริญเติบโต เราต้องใส่ปุ๋ยอย่างน้อยปีละ2ครั้ง มะพร้าวน้ำหอมควรใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักและปุ๋ยเคมี เพื่อปรับปรุงคุณภาพดิน และบำรุงต้นมะพร้าวน้ำหอมให้มีความสมบูรณ์แข็งแรง โดยควรใส่ปุ๋ยอย่างน้อย 2 ครั้งต่อปี คือช่วงเดือนพฤษภาและช่วงเดือนตุลาคมของทุกปี ปีที่ 1 ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเพื่อปรับปรุงคุณภาพดิน และใส่ปุ๋ยเคมีสูตร 13 13 21 ไว้ที่โคนต้นประมาณ 1 กิโลกรัมต่อต้น ปีที่ 2 ควรใส่ปุ๋ยสูตร 13 13 21 ไว้ที่โคนต้นจำนวน 1 กิโลกรัมต่อต้นเหมือนกัน ปีที่ 3 ให้ใส่ปุ๋ยเคมีสูตร 13 13 21 จำนวน 3 กิโลกรัมต่อต้น 8 วิธีดูแลและกำจัดวัชพืช ศัตรูพืชของมะพร้าวน้ำหอมมีหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นด้วงแรดที่ทำให้ใบมะพร้าวขาดเป็นริ้วๆ หรือด้วงงวงที่กัดกินส่วนอ่อนของยอดมะพร้าวทำให้มะพร้าวแคะแกน วิธีป้องกันให้หาสารสกัดชีวภาพมาฉีดที่บริเวณตกโคนต้นมะพร้าวหรือรูที่พบตัวด้วงกำลังทำลาย 9 ปลูกพืชแซมบ้างระหว่างรอเก็บเกี่ยว จนกว่ามะพร้าวเราจะเริ่มออกลูกออกผลและให้ผลผลิตเก็บเกี่ยวต้องรอประมาณ 2-3 ปีเลยทีเดียว ดังนั้นจึงควรปลูกพืชแซมบ้างเพื่อให้ผลผลิตนำมาขายในระหว่างรอต้นมะพร้าวของเรา เช่น พืชตระกูลถั่ว พวกกล้วย มะละกอ สับปะรด เป็นต้น การเก็บเกี่ยวหลังจากที่ครบ 2-3 ปี เมื่อสีผลบริเวณรอยต่อกับขั้วผลเห็นเป็นสีขาวเป็นวงกว้าง แสดงว่ามะพร้าวน้ำหอมออกผลพร้อมให้เก็บเกี่ยวแล้ว จึงเริ่มทำการเก็บเกี่ยวโดยใช้เชือกผูกทลายแล้วหย่อนลงพื้น จะทำให้ผิวมะพร้าวน้ำหอมไม่ช้ำหรือแตกง่าย พร้อมนำไปขายเพื่อสร้างรายได้แล้วครับ เพราะมะพร้าวน้ำหอมเป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่หอมหวานอร่อย ถูกใจทั้งคนในประเทศและชาวต่างชาติ หากใครอยากปลูกพืชเศรษฐกิจชนิดนี้ เพื่อเก็บขายเพื่อสร้างรายได้หรือส่งออกไปต่างประเทศ ก็ลองปลูกตามวิธีการปลูกมะพร้าวน้ำหอมของสวนลุงคมดูนะครับ รับรอง ลูกดก ผลผลิตดี ต้นเตี้ย หอมหวานอร่อย แน่นอนครับ